ทางหลวงสายหมอก ผมชื่อเก่งครับ เป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิด แต่ช่วงหลังต้องทำงานอยู่ในตัวเมืองแพร่ ทำงานด้านส่งของให้บริษัทเล็กๆ ขายเครื่องมือช่าง พวกประแจ ไขควง น้ำมันเครื่อง อะไรแบบนั้น ส่วนใหญ่ก็ขับรถส่งของไปตามอำเภอต่างๆ วันหนึ่งก็หลายร้อยกิโล วันนั้นผมเพิ่งส่งของเสร็จที่อำเภอเล็กๆ ทางฝั่งตะวันออกของแพร่ ตอนนั้นประมาณเกือบๆ 3 ทุ่มได้ ฟ้าครึ้ม ลมแรง เหมือนฝนจะตกหนัก ผมตัดสินใจว่าจะกลับเชียงใหม่เลย เพราะวันรุ่งขึ้นต้องไปส่งของอีกฝั่งหนึ่ง ถ้านอนที่นี่จะเสียเวลา เส้นทางที่ผมใช้มันเป็นถนนเล็กๆ ลัดออกไปทางอำเภอขุนยวมของแม่ฮ่องสอน ใครขับแถวเหนือจะรู้ครับว่าเส้นพวกนี้มันเปลี่ยวมาก สองข้างทางมีแต่ต้นไม้สูงๆ เสียงแมลง เสียงลมพัดยอดไม้ ดังวีดตลอดทาง ตอนออกเดินทางฟ้ายังแค่ครึ้ม แต่พอขับไปได้ราวๆ ครึ่งชั่วโมง ฝนก็ตกลงมา ไม่ใช่ตกธรรมดานะครับ ตกแบบเม็ดใหญ่ๆ กระแทกกระจกเสียงดัง ผมเปิดที่ปัดน้ำฝนสุดแรง ยังมองไม่ค่อยเห็นทางเลย ตอนนั้นรู้สึกแปลกๆ เหมือนถนนมันยาวไม่สิ้นสุด ขับเท่าไหร่ก็ยังอยู่ในป่าทึบ ข้างหน้าก็มีแต่โค้งซ้าย โค้งขวา GPS ก็เริ่มสัญญาณขาดๆ หายๆ เหมือนจะจับไม่ค่อยได้ ผมพยายามเปิดเพลงฟังฆ่าเวลา แต่สัญญาณวิทยุก็เริ่มมีเสียงซ่า อยู่ดีๆ เพลงก็หยุด แล้วมีเสียงเหมือนคนพูดเบาๆ อยู่ในเครื่องเสียง ผมยังจำเสียงนั้นได้เลย มันเบาเหมือนเสียงผู้หญิงพูดอยู่ไกลๆ ว่า กลับเถอะ ผมหันไปมองหน้าจอวิทยุ ไม่มีอะไรเลยครับ แค่ไฟสีแดงๆ กระพริบ ผมคิดว่าอาจจะมีคลื่นแทรก เลยปิดวิทยุทิ้งแล้วขับต่อ ผ่านไปอีกพักใหญ่ ผมเห็นมีแสงไฟข้างหน้า ดีใจมาก คิดว่าน่าจะมีบ้านคนหรือร้านค้า แต่พอขับเข้าใกล้ มันกลับเป็นไฟหน้ารถอีกคันจอดอยู่ข้างทาง เป็นรถกระบะเก่าๆ สีขาว ประตูฝั่งคนขับเปิดค้างไว้ ตอนนั้นฝนก็ยังตก ผมเลยชะลอรถดูว่ามีใครขอความช่วยเหลือไหม เพราะแถวนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ถ้ารถเสียก็คงลำบากแน่ ผมลดกระจกลงครึ่งหนึ่ง แล้วตะโกนออกไปว่า พี่ รถเสียเหรอ ไม่มีเสียงตอบครับ ผมเลยเปิดไฟสูงมองให้ชัด ที่นั่งคนขับว่างเปล่า แต่พอไฟส่องไปตรงหลังกระบะ ผมเห็นอะไรบางอย่างขยับ เหมือนคนกำลังนั่งอยู่หลังรถ ผมเลยเปิดไฟฉุกเฉินแล้วค่อยๆ จอดลงข้างๆ แต่พอรถผมหยุดสนิท สิ่งที่เห็นหลังรถคันนั้นก็เงียบ ไม่มีการเคลื่อนไหวอีกเลย ผมเริ่มลังเล จะลงไปดูดีไหม ฝนยังเทหนัก ผมเลยตัดสินใจเปิดประตูออกไปแค่แวบเดียว ลมเย็นพัดเข้ามาปะทะหน้า กลิ่นดิน กลิ่นใบไม้เปียก ผมก้าวขาลงจากรถ แล้วส่องไฟฉายไปตรงหลังกระบะ ไม่มีใครครับ ทั้งๆ ที่ผมเห็นชัดเลยว่าเมื่อกี้มีคนอยู่ตรงนั้น ผมใจเต้นแรงมาก รีบกลับขึ้นรถแล้วเหยียบออกทันที แต่ระหว่างที่รถกำลังจะเคลื่อน ผมเหลือบมองกระจกมองหลังโดยไม่ตั้งใจ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างรถกระบะนั้น มองมาทางผมตรงๆ หน้าซีดเหมือนกระดาษ ผมยาวเปียกแนบหน้า แล้วเธอก็ยกมือขึ้น ช้าๆ เหมือนจะโบก ผมเหยียบคันเร่งสุดแรงครับ รถส่ายไปมาเพราะถนนลื่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยตอนนั้น ขับไปได้สักพักใหญ่ๆ จนเริ่มพ้นเขตป่า ผมเห็นมีป้ายบอกทาง ดอยแม่สะเรียง 42 กิโลเมตร ตอนนั้นโล่งใจขึ้นมานิดนึง คิดว่าอีกไม่ไกลแล้ว แต่สิ่งที่ผมไม่รู้คือ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อยู่ข้างหลังรถกระบะอีกต่อไป
หลังจากขับออกมาจากตรงนั้นได้พักใหญ่ ฝนก็ยังไม่หยุดตก เสียงที่ปัดน้ำฝนยังดัง แกลก แกลก ซ้ำๆ เหมือนเดิม ผมพยายามมองข้างหน้า แต่หมอกเริ่มหนา มองเห็นทางไม่เกิน 10 เมตร บรรยากาศรอบตัวเงียบมาก ไม่มีรถสวน ไม่มีไฟท้ายของใคร มีแต่เสียงเครื่องยนต์กับเสียงฝนเทกระหน่ำลงบนหลังคา ตอนนั้นผมรู้สึกแปลก เหมือนถนนมันไม่สิ้นสุด ขับมาตั้งนาน ป้ายบอกทางแม่สะเรียง 42 กิโล นั่น ผมเห็นอีกครั้ง ป้ายเดิม ตัวอักษรลอก สีซีด เหมือนเมื่อครู่นี้ไม่มีผิด ผมเริ่มงงครับ จะว่าเลี้ยวหลงก็ไม่ได้ เพราะเส้นนี้มีทางเดียว ไม่มีทางแยกใหญ่เลย ผมคิดว่าตัวเองอาจจะขับวน เพราะหมอกหนามองไม่เห็นโค้ง เลยหยิบมือถือมาดู GPS อีกที แต่สัญญาณก็ยังไม่มี หน้าจอค้างอยู่กับลูกศรเล็กๆ ที่หมุนอยู่กลางแผนที่ ขับต่อไปอีกสักพัก อยู่ดีๆ ก็เห็นมีบ้านอยู่ข้างทาง เป็นบ้านไม้เก่าๆ หลังเล็กๆ ไฟในบ้านเปิดแสงส้มจางๆ ผมดีใจมาก เพราะอยากถามทาง ผมจอดรถแล้วเปิดประตูออก ฝนยังคงตกหนัก ผมวิ่งเข้าไปใต้ชายคาหน้าบ้าน เคาะประตูดัง ปั้ง เงียบ ไม่มีเสียงตอบ ผมเคาะอีก มีใครอยู่ไหมครับ ขอถามทางหน่อย ไม่มีเสียงคน แต่ได้ยินเสียงบางอย่างจากในบ้านแทน เสียงฝีเท้าเดินช้าๆ อยู่ข้างใน ผมยกมือป้องหน้าต่าง มองเข้าไปข้างในห้อง เห็นเงาคนยืนอยู่ตรงกลางห้อง มืดจนมองหน้าไม่ออก แต่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิง เพราะเห็นผมยาวและชุดคลุมยาวถึงเท้า ผมรีบพูดว่า ขอโทษนะครับ ผมหลงทาง อยากถามแค่ทางไปแม่สะเรียงครับ ไม่มีคำตอบ เธอแค่ยืนเฉยๆ แต่ชั่วขณะหนึ่ง ผมเห็นเธอค่อยๆ เอียงหัวไปด้านหนึ่ง เหมือนกำลังฟัง ผมเริ่มขนลุก ฝีเท้าที่ได้ยินเมื่อครู่หายไป แล้วมีเสียงอื่นแทน เสียงน้ำหยด แปะ แปะ ผมชะโงกมองเข้าไปอีกที เห็นพื้นบ้านเปียก เหมือนมีน้ำรั่วจากหลังคา แต่สิ่งที่ทำให้ผมขาแทบหมดแรงคือ สิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่น้ำฝน มันเป็นรอยหยดสีคล้ำๆ เหมือนเลือด หยดจากเพดานลงมาเป็นทาง แล้วเธอที่ยืนอยู่ตรงนั้น ค่อยๆ หันหน้ามาช้าๆ จนผมเห็นเต็มตา ใบหน้าซีดขาว ดวงตาเบิกกว้างไม่มีแก้วตา ปากฉีกยาวไปจนถึงแก้ม และเสียงแหบแห้ง เหมือนลมลอดผ่านช่องคอ พูดออกมาเบาๆ ว่า กลับไป ผมถอยหลังทันที หัวใจเต้นจนแทบทะลุหน้าอก รีบวิ่งกลับไปขึ้นรถ เหยียบคันเร่งออกสุดแรง ไฟหน้ารถส่องผ่านต้นไม้ มันสะท้อนหมอกหนาทึบ จนมองอะไรแทบไม่เห็น แต่ผมไม่กล้ามองกระจกหลังเลย กลัวว่าจะเห็นใครนั่งอยู่เบาะหลัง ผ่านไปไม่รู้กี่นาที ฝนเริ่มเบาลง ผมเริ่มสงบลงนิดหน่อย แต่ในใจยังเต้นแรง เปิดวิทยุหวังให้มีเสียงคนสักหน่อย เสียงซ่าๆ ดังขึ้น แล้วเสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง เสียงผู้หญิงพูดเบาๆ ในเครื่องเสียงว่า กลับไป เขาไม่ให้ไปต่อ ผมตกใจจนเผลอหมุนพวงมาลัย รถส่ายเกือบหลุดโค้ง แต่ยังดีที่คุมไว้ได้ ผมหยุดรถ หอบหายใจแรง มือสั่น ข้างนอกมีแต่เสียงฝนตกกับเสียงแมลง ในหัวมีแต่คำเดียวที่วนซ้ำ เขาไม่ให้ไปต่อ แต่เขาคือใคร
ผมนั่งนิ่งอยู่ในรถสักพัก ฝนข้างนอกเริ่มซา เหลือแค่เสียงหยดน้ำตกลงบนหลังคาเบาๆ มองนาฬิกาในรถ เกือบเที่ยงคืนแล้ว ผมคิดอยู่นานว่าจะกลับดีไหม หรือจะขับต่อไปแม่สะเรียง แต่พอคิดถึงคำพูดในวิทยุ เขาไม่ให้ไปต่อ มันก้องอยู่ในหัวไม่หยุด สุดท้ายผมตัดสินใจเปิดไฟเลี้ยวกลับรถ ขับกลับเส้นเดิมที่เพิ่งผ่านมา ตอนนั้นในใจผมคิดอย่างเดียว แค่ขอกลับให้ถึงตัวเมืองแพร่ก็พอ ไม่อยากรู้อะไรอีกแล้ว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ถนนที่ผมขับกลับ มันไม่เหมือนเดิมเลยครับ เมื่อครู่เป็นถนนลาดยาง มีเสาไฟห่างๆ เป็นระยะ แต่ตอนนี้ถนนกลับกลายเป็นทางดินแดง เปียกแฉะ และไม่มีเสาไฟสักต้นเดียว
ผมเริ่มเหยียบเบาๆ กลัวรถติดหล่ม สองข้างทางเป็นป่าสูงมืดทึบ เหมือนต้นไม้พากันโน้มเข้ามาใกล้รถ แล้วอยู่ดีๆ ผมก็เห็นแสงไฟสีเหลืองๆ อยู่ข้างหน้า แสงนั้นค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาเหมือนคนถือโคม พอขับเข้าใกล้ ผมเห็นเป็นชายชราคนหนึ่ง ใส่เสื้อผ้าชาวบ้านสีซีด ถือโคมไฟเก่าๆ เดินอยู่กลางถนน ผมรีบจอดรถแล้วลดกระจกลง ลุง ขอโทษนะครับ ทางนี้ไปแพร่ได้ไหมครับ ชายชราไม่ตอบ แค่ยกโคมขึ้นมาส่องหน้าผม แสงไฟสะท้อนเข้าตาแสบจนต้องหันหนี พอหันกลับมาอีกที เขามายืนอยู่ข้างประตูรถผมแล้วครับ ใบหน้าเขาเหี่ยวย่น แต่ดวงตาดำสนิท ไม่มีตาขาวเลย เสียงแหบๆ ดังขึ้นใกล้หูผมว่า กลับไปทางเดิม อย่าไปทางเขา ผมพยายามถามต่อ ทำไมล่ะครับลุง ผมหลงทาง ลุงคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดเบาๆ ว่า คืนนี้มีศพตกเหวตรงดอยข้างหน้า รถคว่ำตั้งแต่หัวค่ำแล้ว ผมหยุดหายใจไปชั่วขณะ หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น รถกระบะสีขาว ลุงพูดต่อ คนขับเป็นผู้หญิง ตายคาที่ นั่นมันคือรถที่ผมเห็นตอนต้นทาง ผมรีบมองไปข้างหน้าอีกที แต่ตรงที่ลุงยืนเมื่อกี้ไม่มีใครอยู่แล้วครับ เหลือแค่โคมไฟตกอยู่บนพื้น เปลวไฟยังลุกอยู่เบาๆ ผมไม่รอช้า เหยียบคันเร่งกลับทันที ขับอย่างเดียว ไม่สนใจทาง ไม่สนใจหมอก ไม่สนใจอะไรอีก จนในที่สุดก็เห็นไฟถนนและบ้านคน ผมขับมาจอดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เกือบตี 2 แล้ว พนักงานที่ปั๊มเห็นสภาพผมก็รีบเดินเข้ามาถามว่า พี่ขับมาจากทางไหนครับ หน้าซีดเชียว ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดว่า พี่ ทางที่พี่ว่ามันปิดมาหลายปีแล้วนะ มีดินถล่ม คนตายหลายคน เขาไม่ให้รถผ่าน ผมเงียบ พูดอะไรไม่ออกเลยครับ มองออกไปข้างนอก เห็นถนนเส้นที่เพิ่งขับมาเมื่อกี้ มืดสนิท แล้วตอนนั้นเอง เสียงในวิทยุในรถก็เปิดขึ้นเองอีกครั้ง ทั้งๆ ที่ผมปิดเครื่องไว้แล้ว เสียงผู้หญิงพูดเบาๆ เหมือนกระซิบใกล้หูว่า ขอบคุณที่กลับมา ผมรีบดับเครื่อง วิ่งออกมานอกปั๊ม ใจเต้นไม่หยุด พอหันกลับไปมองรถ ที่กระจกหลังมีรอยมือเปียกน้ำติดอยู่ข้างใน รอยนั้นเหมือนมือของผู้หญิง หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมไม่เคยขับเส้นนั้นอีกเลยครับ แม้แต่กลางวัน
หากคุณชอบเรื่องเล่าผี เรื่องลี้ลับ ก็สามารถกดติดตามช่องขนหัวลุก ที่จะมีเรื่องเล่าผีมาให้ฟังเรื่อยๆ